สำหรับเซรั่มของ Skinsista ตัวนี้เป็นเซรั่มที่ผลิตมาเพื่อดูแลผิวเป็นสิวและผิวแพ้ง่าย โดยมีส่วนผสมหลักจากวิตามินบีเข้มข้นและสารสกัดใบมิ้นจากป่าชิลี ที่ช่วยดูดซับความมันลดสิวอักเสบสิวสเตียรอยด์สิวผดและยังสามารถช่วยลดการเห่อแพ้ระคายเคืองของผิว ลดสาเหตุของการเกิดสิวได้เนื้อเซรั่มยังมีสัมผัสบางเบาซึมซาบได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ เหมาะกับการใช้เป็น booster เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบำรุง จุดเด่นเนื้อเซรั่มบางเบาซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เร็วเหมาะกับผิวแพ้ง่ายจุดด้อย หากต้องการเสริมเรื่องความชุ่มชื้น ต้องหามอยเจอไรเซอร์เพิ่ม สำหรับใครที่มีผิวปัญหาขาดน้ำมากๆ ควรเลือกสกินแคร์ที่มีส่วนผสมจากไฮยาลูรอนิกเข้มข้น เพื่อช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอย่างล้ำลึกซึ่งเซรั่มสูตรนี้จากซอสเป็นเซรั่มที่เหมาะกับคนที่มีผิวแห้งมากๆ โดยส่วนผสมของเซรั่มสูตรนี้อุดมไปด้วยไฮยาลูรอนิกบริสุทธิ์เข้มข้นถึง สาม ชนิดที่ช่วยปกป้องผิวไม่ให้เสียความชุ่มชื้น พร้อมทั้งยังสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ลึกกว่าไฮยาลูรอนิกทั่วไปอีกด้วย จุดเด่น อุดมไปด้วยไฮยาลูรอนิกถึง สาม ชนิดไม่มีสารก่อการระคายเคืองต่อผิว จุดด้อย สำหรับผิวแห้งมากๆ อาจจะต้องเพิ่มด้วยมอยเจอไรเซอร์เข้มข้น ใครที่กำลังมองหาเซรั่มเพื่อช่วยลดปัญหาจุดด่างดำ ขอแนะนำเซรั่มขวดนี้จาก Clear Nose เลยค่ะ เพราะเซรั่มอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ อย่างดอกแซนลิลลี่วิตามินซีคอลลาเจน เซรามายไฮยาลูรอน และสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดที่เข้าตรงจัดการปัญหาจุดด่างดำ สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ รวมไปถึงช่วยล็อกความชุ่มชื้นและช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น จุดเด่นเนื้อเซรั่มบางเบาช่วยลดจุดด่างดำบนผิวโดยไม่ทำให้ผิวบาง จุดด้อย อาจให้ความชุ่มชื้นไม่เพียงพอสำหรับผิวแห้ง Neutrogena Water Hydro Boost สูตรนี้เป็นเจลยอดนิยมที่สามารถใช้ได้ทั้งผิวมันและผิวแห้ง ซึ่งตัวเจลยังสามารถช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวให้แข็งแรง รวมไปถึงช่วยเติมความชุ่มชื้นสามารถช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะภายนอกด้วย antioxidant Olive Extract และเทคโนโลยี Moisture Sensor Complex ที่มีคุณสมบัติในการกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้อย่างยาวนานด้วย จุดเด่น สามารถใช้ได้ทั้งผิวแห้งและผิวมัน เนื้อเจลบำรุงผิวได้ครบถ้วนจุดด้อย ผิวที่แพ้ง่ายควรทดสอบก่อนใช้เพราะมีน้ำหอม Merci เซรั่มสูตรนี้อุดมไปด้วยวิตามินซีเข้มข้นถึง สาม ชนิด เหมาะสำหรับคนที่กังวลเรื่องผิวคล้ำเสีย ไม่กระจ่างใสและต้องการฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วน เพราะนอกจากวิตามินซีเข้มข้นตัวเซรั่มยังมีส่วนผสมจากแพลงก์ตอนสกัดพิเศษที่สามารถช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมอื่นๆทั้งคอลลาเจนวิตามิน บี สาม และว่านหางจระเข้ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นด้วย จุดเด่นวิตามินซีเข้มข้นที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ไม่ทำให้ผิวบางจุดด้อย มีส่วนผสมของน้ำหอม Laroche-Posay เป็นเวชสำอางแบรนด์ดังจากฝรั่งเศสที่มีส่วนผสมหลักจากน้ำแร่ลาโรสโพเซซึ่งน้ำแร่ชนิดนี้มีคุณสมบัติในการช่วยปลอบประโลมผิวและยังช่วยลดอาการระคายเคืองได้ด้วยโดยนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมอื่นๆที่ช่วยทำให้ผิวกลับมามีความชุ่มชื้นอิ่มน้ำและทำให้ผิวมีชีวิตชีวาอีกครั้งได้แก่ไฮลูรอนและวิตามิน บี ห้า นอกจากนี้ใครที่กังวลเรื่องริ้วรอยก่อนวัยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะจุดเด่นช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยพร้อมเพิ่มความชุ่มชื้นและปลอบประโลมผิวจุดด้อยมีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์ สำหรับใครที่มีสิวอุดตันรับรองว่าจะต้องถูกใจทรีทเมนต์หลอดนี้จาก Eucerin อย่างแน่นอนซึ่งทรีทเมนต์ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวอุดตันเพราะมีส่วนผสมจาก สิบเปอร์เซ็นต์ hydroxy acid ที่ช่วยเข้ากำจัดสิวอุดตันอย่างอ่อนโยนพร้อมช่วยลดการเกิดสิวซ้ำซากและยังมีส่วนผสมจากลิโคชาวซึ่งมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูเซลล์ผิวบอบบางทำให้ผิวเรียบเนียนและกระจ่างใสจุดเด่นช่วยลดสิวอุดตันโดยไม่ทำให้ผิวบางลดการเกิดสิวซ้ำซากในอนาคตจุดด้อยใช้ช่วงแรกอาจจะมีการดันสิวให้เห่อออกมาบ้าง Extreme Cream จาก Real Barrier เป็นครีมบำรุงผิวหน้าที่ผลิตมาเพื่อผิวบอบบางแพ้ง่ายโดยเฉพาะซึ่งส่วนผสมหลักๆคือเซรามายสามชนิดมีคุณสมบัติช่วยในการปกป้องผิวเสริมความแข็งแรงของผิวชั้นนอกช่วยคงความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และยังมีส่วนผสมจากไฮยาลูรอนิก อะควาซีและอลังตวนช่วยปลอบประโลมผิวที่ระคายเคืองและทำให้ผิวไม่แห้งเป็นขุยจากการระคายเคืองด้วยจุดเด่นครีมเพื่อผิวบอบบางแพ้ง่ายโดยเฉพาะไม่มีส่วนผสมที่ระคายเคืองต่อผิวจุดด้อยเนื้อครีมไม่เหมาะกับคนผิวมัน Essence Face Lab สูตรนี้นอกจากจะเป็น Essence เพื่อผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะผิวสภาพอื่นๆเช่นผิวมันขาดน้ำผิวแห้งหรือผิวผสมก็สามารถใช้เป็น Essence บำรุงผิวก่อนลงสกินแคร์อื่นๆได้เพราะมีเนื้อสัมผัสที่บางเบาซึมซาบได้รวดเร็วไม่ทำให้เหนอะหนะโดยมีส่วนผสมหลักๆคือโซเดียม พี ซี เอ และโซเดียมไฮลูโรเนตที่ช่วยทำให้ผิวดูสุขภาพดีเปล่งปลั่งอิ่มน้ำจุดเด่นไม่มีสารที่ระคายเคืองต่อผิวใช้ได้กับทุกสภาพผิวแม้แต่ผิวที่เป็นสิวจุดด้อยสำหรับผิวที่แห้งมากๆบำรุง Essence ตัวเดียวอาจจะไม่พอ มิซูมี่เป็นแบรนด์สกินแคร์ของคนไทยที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีด้วยคุณภาพที่อัดแน่นไปด้วยส่วนผสมคุณภาพและราคาที่สมเหตุสมผล ซึ่ง Essence ตัวนี้เป็น Essence ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากน้ำตาลมิโนสกัดจากเปลือก shellfish ใต้ท้องทะเลลึก ไนแอซินามิเด โกวีซีและว่านหางจระเข้ที่มีคุณสมบัติฟื้นฟูความสมดุลของผิวทำให้ผิวแข็งแรงกระจ่างใสที่สำคัญไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มด้วยจุดเด่นมีสารสกัดจากธรรมชาติเข้มข้นบำรุงได้ครบถ้วนผิวบอบบางใช้ได้จุดด้อยอาจให้ความชุ่มชื้นไม่มากพอเท่าสกินแคร์แบบครีม
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด